สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่องสุนิสาชาแนลนะคะ พบกันค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2566 เนาะ คุณผู้ฟังค่ะวันนี้ดิฉันจะมารีวิวในเรื่องอะไรนั้นนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังล้างมือนะคะ <coughs> สำหรับใครที่ติดตามชมช่องสุนิสาชาแนลคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่เห็นภาพได้ยินแต่เสียงเนาะเพราะว่า ก็ ให้ฟังเสียงไปก่อนนะคะ ส่วน หน้ารูปร่างหน้าตานั้นเดี๋ยวค่อย <laughs> นะเดี๋ยวค่อยเห็นที่หลังก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม นะคะ เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังก็แล้วกัน นะคะ วันนี้นะคะก็ นะคะดิฉันเองก็จะมา ทำอะไร นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดิฉันจะทำอะไรนะคะ ได้ยินเสียงกันชัดหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงไม่ชัดขออภัยด้วยนะจ๊ะ นะคะ
ตายไปพร้อมเลยมึงยัง
รู้แล้ว อันนี้คือเสียงของคุณแม่นะคะ ว่าดิฉันทำอะไรนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังต้มน้ำ นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วมาแล้ว ฉีกซอง รู้สึกจะเป็น ต้มยำกุ้งเนาะ ต้มยำกุ้งนะ ตอนนี้กำลังต้มมาม่านะคะกำลังต้มมาม่า และนี่ก็คือมาม่าต้มยำ กุ้งนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้กำลังต้มมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ เดี๋ยวจะฉีกซองเครื่องปรุงไปก่อนนะ นั่นไง โอ้ต้มยำกุ้งจริงๆด้วยนะคะ ว้าว ต้มยำกุ้งจริงๆด้วยนะคะ ร้อนมาก ขออนุญาตเบาเตาแก๊สนิดนึงนะคะ เพราะว่า ฉีก ตอนนี้กำลังฉีกเครื่องปรุงนะคะทุกคน เออ อุ้ยร้อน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  <coughs> นี่นะคะ กำลังรอเดือดอยู่ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะ <laughs> มันร้อนค่ะมันร้อนค่ะทุกคน มันร้อนนะคะมันร้อน ในระหว่างที่รอ มาม่าเดือดนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ โอ้โห รอมาม่าเดือดเดี๋ยวดิฉันจะทำเอาน้ำแข็งใส่กระติกน้ำเอาน้ำแข็งใส่กระติกน้ำก่อนนะ
น้ำนะ
อะไร
น้ำไม่ถามถามถึงมืด
ก็ทำกับมืด
รู้แล้วล่ะกลางวันไม่ถาม
คุณแม่เขาขอจะเป็นอย่างเงี้ยชอบพูดแทรกนะคะ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าไม่ควรจะได้ยินนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสด เป็นคลิปที่เราไม่ได้ตัดต่อนะคะ บันทึกเลยนะคะ หลายคนถามว่าต้มมาม่าใส่อะไรหรือเปล่า ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเหนียวหมูไม่ได้ใส่ผักก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมานะคะ บอกตรงๆก็ได้นะคะว่าดิฉันทานคนเดียวเนาะ <laughs> นะคะ ดูก่อนนะคะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเสร็จแล้วนะคะทุกคน น้องว่าต้มนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเอากระมังมาใส่ก่อนเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แล้วก็จะมาชิมกันนะคะ เทใส่กระมังแล้วนะคะทุกคน เป็นชามกระมังเนาะ มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิม เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ดิฉันก็กำลังจะแช่หม้อนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะ ลองชิมดูก่อนนะคะ ลองชิมดูนะ เป่าก่อนนะคะ มันร้อน สุดยอดนะคะ เปรี้ยว <coughs> เปรี้ยวสุดยอดเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ ดิฉันขออนุญาต จบการบันทึกกับเพียง จบคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการ
การอธิบันทึกเอกการบันทึกปุ่มบันทึก 10:21 นาที10นาฬิปุ่มบันทึกเริ่มต้นปุ่ม
เป็นการ นะคะ
วีซิงนะ บันทึก 10:25 นาที
เป็น
การอธิบายและอ่านออกเสียงอยู่
ตอนนี้นะคะก็ถือว่าจบแล้วนะคะ ก็จบคลิปกับเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชม ช่องสุนิสาชาแนลนะคะ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะคะ
การอธิบายปุ่มบันทึกเริ่มต้น
ขอบคุณมากค่ะ
บันทึกเอกการบันทึกปุ่ม บันทึก 10:53 นาที เอกการบันทึก
เอา
บันทึก 10:50 ปุ่มบันทึกเริ่มต้นปุ่ม บันทึก 11 นาฬิกา 11:02 นาทีปุ่มบันทึก เอกการบันทึก 11:04 นาทีปุ่มบันทึกเริ่มต้น